ผมว่าคุณกลับไปก่อนเถอะครับคุณนาบี
ฉันไม่กลับ จนกว่าฉันจะได้เจอคุณอา
เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะพบพิเชษ กลับไปได้แล้ว
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรคะ คุณเป็นแค่น้องเมียนะคะ ไม่ใช่เมียของคุณอา
นาบี
ฉันพูดความจริง
ออกไปปากดีที่อื่นเลยแล้วไป ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจ
เรียกเลยค่ะ ฉันก็มีเรื่องต้องแจ้งตำรวจให้จับคนร้ายเหมือนกัน
คุณมาที่นี่ทำไม
ฉันต้องการพบคุณอาค่ะ ฉันมีเรื่องต้องแจ้ง
คุณจะคุยอะไรอีกยังไงพ่อผมก็ลุกขึ้นมาคุยกับคุณไม่ได้อยู่ดีคุณกลับไปก่อน
ถึงแม้ว่าพ่อคุณจะคุยอะไรกับฉันไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ย คุณอาก็ต้องรับรู้ถึงข่าวดีของฉันได้แน่นอน
ข่าวดีอะไร
ฉันท้อง และเด็กในท้องของฉัน เป็นลูกของคุณอา
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้คะ คุณยังเพิ่งอ่านข่าวของฉันไปเองนะ ว่าที่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะพิษของความรักระหว่างฉันกับคุณอาที่ตกลงกันไม่ได้
ไม่จริง
พอฉันท้อง ฉันก็ขอคุณอาเลิก แต่คุณอาไม่ยอมเลิกกับฉัน
โกหก ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ
นาบีพอได้แล้ว คุณคิดจะเล่นอะไรของคุณ
ก็เล่นจ้ำจี้กับคุณอาไงคะ ทีนี้เนี่ย จะพาลูกในท้องของฉันไปเจอพ่อ พาฉันไปเจอสามีของฉันได้หรือยังคะ
โกหกอีตอแหลอีโกหกมึงตอแหลใช่ไหม
ตบมาตบกลับฉันไม่โกงค่ะ
นาบี
อุ้ยครับนาวีใจเย็นก่อน
ไปได้นะไปไปนะ
ใจเย็นครับนาวีพา
น่าจะกล้าเลย
พานาวีครับเร็ว
ไป ไป
นาวีครับ
ไป อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งนะ
คุณกวิน นี่คุณจะทำอะไร
ผมมีเรื่องต้องเคลียร์นาบี รับรองว่าผมไม่ทำอะไรเพื่อนคุณหรอก
โอ๊ย โอ๊ย
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน